สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันต่อ ทรานส์ฟอร์เมอร์ EP 2 นะครับ รอบนี้ดูยาวๆครับผม รอบแรกคลิปไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ อันนี้จัดเต็มครับผม 3 นาทีนะครับ ดูให้จบนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม บรรยากาศดีครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ที่นี่คือโตโยต้าชัวร์อุบลนะครับ ใครไม่เคยมา มาชมได้นะครับ มีตัวทรานส์ฟอร์เมอร์อยู่หน้าร้านนะครับ ข้างในก็จะมีรถมือสอง คุณภาพดีสวยๆนะครับ ไปมาสะดวกนะครับเส้นทางนี้ครับ อันนี้อยู่ที่บ้านน้ำพร้านะครับ จังหวัดอุบลครับผม ใครไม่เคยมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นกว้างขวางครับแถวนี้ ทางกลับบ้านนะครับ จอดรถแวะชมสักหน่อยครับผม วันนี้บรรยากาศร่มรื่นครับ วันนี้วันหยุดด้วยครับ โตโยต้าชัวร์อุบลครับ ตัวทรานส์ฟอร์เมอร์สวยงามมากๆเลย สวยไหมครับ สวยไหม ท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้ มาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปได้นะครับ ใครยังไม่มีรถก็มาชมรถได้นะครับ รถมีแต่คันสวยๆนะครับ รถสวยคุณภาพดีครับ ผ่อนกันยาวๆครับผม รถล้างสต็อกด้วยครับช่วงนี้ ใครยังไม่มีรถขับมาชมได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ตรงไปก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มบางจากนะครับ ใครน้ำมันหมดก็แวะเติมได้นะครับ พื้นที่กว้างขวางครับ แถบนี้ เป็นทางกลับบ้านนะครับ วันนี้มีโอกาสเลยแวะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ใครยังไม่เคยมานะครับ กว้างขวางครับแถวนี้ครับ อันดับหนึ่งของภาคอีสานเลยครับ รถที่นี่สวยทุกคันครับ คัดมาแจ่มๆเท่านั้นเลย ใครสนใจรถมือสองอย่าลืมนะครับ แวะมาชมได้นะครับ โตโยต้าชัวร์อุบลครับผม อันนี้ที่กลับรถนะครับ กว้างขวางครับผม สะดวกสบายครับ ตรงแยกพอดี แวะเติมน้ำมัน แวะเข้าปั๊ม เข้าห้องน้ำได้นะครับ ที่นี่บางจากกว้างขวางดีนะครับ สวยไหมครับ สวยไหม ถ่ายรูปรถให้ดูด้วยนะครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องดาว ดุ่ยดุ๋ยนะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษวงดาวเสียนสีนะครับ มี YouTube TikTok ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม